ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับมื้อนี้มีโอกาสดีนะครับ สิว่า FC ก็ได้สิว่า
แม่นลูกศิษย์ก็ได้
ลูกศิษย์ก็ได้เพิ่น
อันนี้มาเฮียนนำอาจารย์
ครับมาจากพุ่นเด้ครับพี่น้องเวียงจันทน์
เวียงจันทน์
ประเทศลาวนะเฮานำเฮานะครับเพิ่นได้ข้ามมาฝั่งไทยนะครับว่าตามหาอาจารย์ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนมาสั่นโอ้ยจังว่าดีใจหลายขอบคุณครับขอบคุณและก็สวัสดีอีกเทื่อครับ
อ้าว สบายดี
ชื่อว่าจังไดเนาะครับเพิ่น
สบายดีเด้อ
ครับ
ผู้ข้า ชื่อทองดำคำโลในนามศิลปินในนามนักร้องหมอลำเนาะ
ครับ ครับ
อยู่ฝั่งสปป.ลาว
ครับ
ที่ว่าก็มีความ มัก ทั้งร้องทั้งลำและก็มักด้านเสียงแคนพร้อม
ครับ ครับ
ก็จะมาติดตามอาจารย์มานี่แต่อาจารย์คนติดตามทั้งสอง YouTube อาจารย์นี่บ่ทันฮอดหมื่น
บ่ได้ฮอดหมื่นโอ้แสดงว่า FC พันธุ์แท้ครับ
ติดตามแต่ต อนอาจารย์เป่าแคนน้ำเลาะทุ่งนาโอ้ว่าคือมีความคิดว่า
ครับ
อยากเป็นเสียงแคนเห็น อาจารย์ทิวลีนี่ แบบเว้าง่ายๆเบิ่งคือสิสอนง่ายคือสิเข้าใจง่าย
อ๋อครับครับ
ก็เลยอยากนำมา
ครับ
ขอเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ครับผมโอ้ดีใจหลายขอบคุณครับ
นะ โดย
เพิ่นเป็นหมอลำมีช่อง YouTube พร้อม
แม่มีช่อง YouTube พร้อมตัว
ช่องหยังน้อครับ
ช่องชื่อ YouTube ว่าคำโลมิวสิก
ครับ
คำโลมิวสิกนึกว่าฝากช่องหน่อยเด้
ฝากติดตามให้เพิ่นนำเด้อครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่ขนาดนี้นะครับ
อขอหน่อยเด้อ คำโลมิวสิกแล้วขน่อยที่ กด
ครับ
ไปคอมเมนต์น้ำดอกอยู่หันหาสิเห็นน่ะสิฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อทั้ง
ครับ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  ครับ
FC
ครับผม
ทั้งฟังพี่น้ำแน่ทั้งเมืองไทยเนาะ
ครับวันนี้เพิ่นมาจากเวียงจันทน์ครับพี่น้องเพิ่นเป็นหมอลำเฮ็ดจังไดก็คือจังอยากมาหัดแคนครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัว หมอลำมันก็รู้สึกว่าเฮา อายุแก่แน่แล้วล่ะเฮาก็รักษาตัวบ่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า มัน อยากห่างๆตัวนี้นะ
ครับ
ก็เลยอยากมีความ มักด้านนี้อยู่แล้วแต่โดนๆแหละเพราะกระพือแท้ๆแม่นพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นก็เป็นหมอแคนแต่ว่า
อ๋อครับ ครับ
เพิ่นเป็นแบบปฐมฐานสอนคนบ่เป็นบอกง่ายๆซะ
อ๋อเว้าง่ายๆว่าอยากสืบทอด
อยากสืบทอดพร้อม
อยากสืบทอดพอแต่ว่าเว้าอยู่นี่บ่ทันได้เชื่อดอกว่ามาจาก เวียงจันทน์อีหลีบ่
แม่น
สิให้ ลำ ทางฝั่งนั้น
ทางฝั่งนั้น ลำสีพันดอน
ศรีพันดอน
บ้านเกิดแท้ๆอยู่ย่านซองเมก
ครับ
แต่ว่าไปอยู่ตั้งหลักปักฐานอยู่เวียงจันทน์
โอ้ครับเอาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหรือจักหูจักเพิ่นเป็นส่วนตัวให้พี่น้องไปกดติดตามทางช่อง YouTube เพิ่น
ช่อง YouTube คำโลมิวสิกแล้ว
นะครับ คำโลมิวสิกครับ
สิเข้าไปคอมเมนต์อยู่ใน
ครับ
ใต้ของ ช่องอาจารย์ทิวลี่
ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับเอาให้พี่น้องฟังลำทางประเทศลาวทางฝั่งลาวนะครับลำ
โดย สิเป็นลำสีพันดอนเด้อถึงสิบ่เก่งกะขอโทษขออภัยเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์ภาคพื้น
ศรีพันดอน
พี่น้องทางแขวงจำปาสัก เขต ปากเซ่แถวปากเซ่ปากซองแถวเมืองโพนทองแต่เขาเจ้านิยมกันหลาย ลำหลายเนาะเอาเสียไปลำสีพันดอนเด้อถึงบ่ม่วนกะ ขออนุญาตเด้อ จังว่าต้นเอ้ยต้นเจ้าผู้ต้นทานดูต้นน้อยทานดู ไผอยากเห็นเมืองปูให้เมื่อเที่ยวจำปา ที่มีสื่อลือซาอาหูกันทั่วโลก ถือว่าผู้มีโศกก็จึงได้มาสม แขวงจำปาแดนอุดมไปมาเบิ่งมาสมก็จังสิว่ามวนบ่อยากคือ บาน เสนอ ภายอยากเห็นภาคใต้เบือนแขวงใหญ่จำปามีลูกค้าล้านงาป่าสักวันหลายล้น ป่าซาส้นคนเป็นเจ้าภูมิลำเนาทองถิ่นพื้นแผ่นดินไอ้ใหญ่กว้างไปกระทวงว่ากาม จากนี้มีแม่น้ำน้อยใหญ่ตั้งหลวงหลายผู้พาเลี้ยนเป็นสายละหยาดละยายยังยอม มีเขตผู้เพียงป้อมจอมดอยป่าหมากแดง ป่ากาแฟราคาแพงรสชาติหอมแสบซอยทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยกินแล้วจือบ่ลง มีป่าดงอนาแหนนมีสายแดนตั้งหลายแห่งติดจอดแท้ละแขวงทั้งเบื้องเหนือเบื้องใต้มีทางใดย่องยาม ทิศตาเว้นออกเสียงเหนือทิศสารวันแดนงามนี่บ่ไกลบ่ไกล ทิศตาเว้นออกเสียงใต้เสกองอัตตะปือแต่บุหานเพื่อนลือว่าขายคำแหล่ไก่ ทิศเบื้องใต้ต่อใต้ติดประเทศกัมพูเชียความหักแป้งบ่เสียสวยงามบ่หยอก ทิศตาเว้นตกสี่บอกติดประเทศไทยแลนด์เบื้องนี้มีสายแดนตั้งแต่เหนือถึงใต้ มีป่าไผ่ดงกว้างดินก็ดำน้ำก็สุ่มป่าปกคุ้มใหญ่กว้างกว้างบางเสเหตุสร้างตั้งสิงสู่โมเมย นกบางบินเจิดเจยกระจอดจินเห็นหอนตามลำของมีดอนและตาละครขั้นแกง ตามลำของมีดอนและตาละครขั้นแกง แขวงจำปามีมุ่นเสื้อวีละส้นคนก็เก่งเสียงไฟได้กะบอยานเอ้ยหันกาสนามาน ป่าอาซาส้นแขวงจำปา หนูมันเก่งหอบด้านผ่านป่าอุปสรรคสิมีโจรสิมียักษ์ต้องฝักฟันตะไลลม สมกับเป็นคนกล้าเล่าเลือดสีพันดอนส้นสะเล่ากำบากรบวันค้อนแค้นนา เป็นดินแดนคนใจกล้าภูมิปัญญากระใสแจ่มเป็นนักเขียนขีดแต้มตำน้ำจอโจทำ จากนี้ น้ำใจใสดังน้ำใสสะอาดมหาใสปลอดใสคนตั้งในสะอาดใสบ่หาลาง ทุกอย่างมีมูลซื่ออาจุนเจือบ่ปล่อยดังใจใสดังน้ำสางใจกว้างดังน้ำคลอง จังว่า พ่อแต่มาถึงนี้สีพันดอนขอลาก่อน ขออวยพรแม่นสำท้ายศิลาแล้วแม่นตาลุงขอลาลุงสิปงไว้สาก่อนเท่านั้นนะ
ครับโอ้ยม่วนอีหลีครับนี่คือสำเนียงของ หมอลำทาง ฝั่งเขาเอิ้นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
ฟังซ้ายฟังซ้าย
ฝั่งซ้ายเนาะครับ
พี่น้องฟังซ้าย
<laughs> พี่น้องฝั่งซ้ายไทยนี่พี่น้องฝั่งขวา
ข้อไข่แหบนี่อาจารย์โอ้แหบแห้ง
ครับ นี่แหละครับสำเนียงนี่แต่หมอลำนี่สำเนียงได้อยู่ดอกแต่ว่าแคนนี่ผมก็พยายามศึกษาอยู่เรื่อยๆครับ
แต่ว่าโอเคนะเพราะว่า
ครับ
ทางนี้สิบ่ฮู้จักเรื่องหมอลำทางนั้น
ครับ
แบบว่าลำสีพันดอนเป็นภาคเพิ่ม
ครับ ครับ
แบบเฮาสิบ่ลึงนะคันสิฮู้แน่ก็สิลำทางหวายลำคอนสวรรค์
ครับ แม่นครับ
มหาไชประมาณนี้เนาะ
ครับ มันนี่แหละคือว่า
ถือว่ากลมกลืนแล้วสุดยอดแล้วอาจารย์สุดยอดแล้ว
ครับครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับเด้อครับพี่น้องอย่าลืมติดตามทางช่อง
เอ้ย
YouTube ทิวลี่คนไม่ขาดแคนนำนะครับผู้ใดอยากฝึกหัดแคนนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้เพิ่นมาอยากเห็นโตต่อโตอยากเห็นโตจริงว่าซั่น แล้วเบิ่งผู้ติดตามช่องเพิ่นหลายกว่าของหมอแคนทิวลี่อีกเนาะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ
เอาฟังเด้อฟังตัวเด้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อนะครับขอหักขอแพง สำบายดี